ประสบการณ์การนอนที่ค่ายกองบิน วงเล็บเข้าค่ายลูกเสือ มาวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การนอนที่ค่ายกองบินกันนะก็ ผมจะเล่าแค่ตอนนอนก็พอนะครับ เพราะว่ารายละเอียดตอนเข้าค่ายเข้าฐานเรื่องพวกเนี้ยจำไม่ได้นะครับพูดตรงๆ ก่อนนอนเนี่ยเขาก็ มาเรียกพวกนักเรียนมาประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีครูของโรงเรียนผมเนี่ย ได้ไปเล่าเรื่องนะครับว่ามันเคยมีนักเรียนคนหนึ่งอ่ะมาเข้าค่ายนี่แหละ แล้วเขาก็ไม่ยอมนอน พอไม่ยอมนอนเสร็จเจอผีครับผีเจ้าแม่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีเพื่อนของคนหนึ่งมันกลัวเว้ยเขาตั้งชื่อว่าไอ หานไอหานเนี่ย ทรงมันแต๋วๆอ่ะมันไม่รู้มันเป็นไหมแต่มันแต๋วๆหน่อยมันกลัวมากมันกลัวจนมันร้องไห้เลย คือมันบอกว่าคือมันไม่ได้อยากมาเข้าค่ายนี้ตั้งแต่แรกเลยเว้ยแต่พ่อแม่มันให้เข้า มันก็เลย กลัวแล้วก็ร้องไห้ ความที่มันเป็นลูกรักเว้ยมันก็เลยได้ไปนอนห้องครู ไปนอนรวมกับครูอ่ะแบบโคตรเจ๋งเลยไอ้สัตว์ แล้วหลังจากนั้น ก็แยกย้ายกันไปนอน ผมเนี่ยก็นอนในโรงนอนผู้ชายป.6 ซึ่งตอนนั้นผมอยู่ป.6 อะนะ แล้วก็ นอน แทนที่ได้นอนใช่ไหมมันจะมีพวกเหี้ยอยู่พวกหนึ่ง4ตัวเขาเรียกว่า A B C D ไอ A ไอ B ไอ C ไอ D เนี่ย มันทำเสียงแมวกันเว้ย ใครจะไม่นอนหลับอ่ะมันทำเสียงเมียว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 กันอ่ะ แล้วมันทำเสียงเหมือนด้วยนะไอ้เหี้ยแทนที่กูจะนอนหลับได้ยินเสียงแมวไม่ไอ้เหี้ยกูนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับปุ๊บมันดีด มันเริ่มดีดมันดีดขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มส่องครูมองครูว่าครูจะมาเมื่อไหร่ครูฝึกจะมาตรวจโรงนอนเมื่อไหร่จนมาถึงโรงนอนกูเนี่ยไอ้เหี้ยเขามาตรวจโรงนอนกูเนี่ยแต่ครูที่โรงเรียนมาก่อนเขามาเบาแอร์ พอเบาแอร์ปุ๊บพวกกูยอมไม่ได้กูต้องตื่นมาบอกว่าครูครับมันร้อนมันร้อนอย่าเบาครับมันร้อน เรียบร้อยเกมไอ้เหี้ยครูเขาตะโกนหาครูฝึกว่าครูฝึกคะโรงนอนนี่ยังไม่นอนกันเลยค่ะและทีนี้ก็คือเกมเรียบร้อยครับโดนเรียกออกมาครูเขาให้ผม ลุกนั่งกอดคอกันนะลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่ง พอลุกนั่งไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่ทีแล้วก็พอมันลุกนั่งเสร็จใช่ไหม ครูของโรงเรียนผมอะบอกครูฝึกว่า ครูฝึกคะตอนนักเรียนออกมามีนักเรียนเอาศอกอะไปโดนไหล่ครูเขาแล้วครูเขาเจ็บ ครูฝึกเขาก็ถามเฮ้ยใครทำครู แบบ เงียบหมดเลยมันไม่รู้ว่าใครทำเว้ยตอนนั้นอะ แบบมันไม่รู้เลยเฮียไม่รู้เลยใครทำไอ้สัตว์แล้วมันแบบมันไม่ไปกันเลยเว้ยมันไม่ไปกันสักคนเลยมันยืนกันกอดคอนั่นนานมากมันไม่ยอมรับกันเลยเว้ย แบบ นานชิบหายจนมีคนออกยอมรับ2คน ครูเขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่นะครับ จนเขาบอกคำหนึ่งกับผม ซึ่งผมจำได้ดีเลย เขาบอกว่าผมไม่ต้องการผ้าสีขาวเปื้อนเลือด โอ้โหหล่อจังครับครูฝึกหล่อจริงๆหล่อครับ แล้ว ไม่พอ พอเขามันไม่มีใครออกไปรับผิดสักทีอ่ะ เขาก็เลยเรียกทุกโรงนอนออกมาเลยเว้ย ทุกชั้นประถม ทุกชั้นมัธยมออกกันมาทั้งหมด แล้วก็ให้ออกมาเข้าแถว แล้วก็บอกว่าถ้าหมู่นี้ไม่มีใครออกมายอมรับไม่ต้องนอน สายตาของคนครึ่งโรงเรียนที่โตพอจะมาเข้าค่าย มองมาที่หมู่ผมคนเดียวโรงนอนผมโรงนอนเดียว ความกดดันแม่งเพิ่มพูนขึ้นมหาศาล แบบโอ้โหไอ้เหี้ยอย่ากดดันกันดิไอ้เหี้ยกูไม่รู้ใครผิด ไอ้เหี้ยแบบมันมองกันเต็มเลย แล้วหลังจากนั้น ก็เขาก็อ๋ออ่ะเขาก็สงสารพวกนอนอื่นอ่ะเขาก็เลยอ่ะกลับไปนอน แล้วก็ให้ผมยืนอยู่ต่องั้น หลังนั้นเขาก็ให้ผมอ่ะวิ่งรอบต้นไม้เว้ยสองต้น ซึ่งมันไกลกันมากๆนะ ถ้าให้พูดเนี่ยมันไกลจริงๆ ไกลไม่พอเขาให้วิ่งวนหลายรอบมาก ไอ้เหี้ยวนแบบ อย่างนั้นอ่ะ วนไปเรื่อยจนกว่าเขาจะพอใจอ่ะ แล้วขอให้พูดด้วย เวลาระหว่างวิ่งอ่ะว่า ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ คุณนึกสภาพดิ แค่วิ่ง ไกลๆคุณยังเหนื่อยอ่ะ แล้วคุณต้องพูดตลอดเวลาด้วยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ คือรู้สึกว่ามันแบบเจ็บอกมากตอนนั้นอ่ะ เจ็บอกแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนตัวเองไส้จะแตกอ่ะแบบทรมานนี่เหี้ยแบบโอ้โหไม่ไหว ดีครูว่าเออใครเหนื่อยอ่ะ ให้พักพิงกับต้นไม้ แล้วก็หายเหนื่อยไปเลยกลับวิ่งต่อ ดีหน่อยฮะ ที่ผมยังได้พักนะแล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้พักนะผมไม่รู้ว่าผมจะเหลือชีวิตรอดมาเล่าไหมเออผมคิดว่าถ้าเขาฝืนที่ผมวิ่งผมไม่เป็นลมตายก็ ขาดใจตายตรงนั้นอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆนะตอนนั้นอ่ะ ก็วิ่ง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 จนครูฝึกเขาพอใจ หลังจากนั้น เขาก็ให้พวกผมหยุด หยุดปุ๊บเขาก็ถามครูที่โดนนักเรียนฟันศอกใส่ว่า เออ ให้อภัยไหมครูบอกให้อภัยค่ะ ผมก็เลยได้ไม่นอน แต่ครูเขาก็มาเร่งแอร์เร่งแอร์ให้มันเย็นๆ ก็ไม่เป็นไรครับดี แต่ที่แย่คือเขาเร่งแอร์ 18 องศา บวกกับพัดลมบนเพดานอีก 6 ตัว กูนึกว่ากูอยู่ขั้วโลกใต้ไอ้เหี้ย ผมนอนตัวสั่นอย่างนั้นแม่งทั้งคืนอะจนเช้าวันต่อมาก็เดินทางไกลแล้วก็กลับเลยนะ เพราะว่ามัน2 วัน 1 คืน เออ ลืมบอกแล้วมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งเว้ย คุณจำไอ้หานได้ปะเออ ที่มันเข้าไปนอนห้องครูมันรอด รอดไม่ต้องมา เออ อะไรเหมือนผมอะมันรอด แล้วก็อีกคนนึง เขาตั้งชื่อมันว่าไอ้บาสไอ้บาสเนี่ย มัน หลับลึก หลับลึกจน มันไม่ตื่นเว้ย มันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยมันอยู่มุมห้องด้วย มันมืดชิบหายตรงนั้นน่ะ มันก็เลยรอดเลยเว้ย รอด ไม่มีใครเห็นแม่ง แล้วก็ หลับ ระหว่างที่คนอื่นวิ่ง คนอื่นลุกนั่ง มันหลับ แต่เรื่องราวก็คือเพื่อนก็จับมันมาซ่อมที่โรงเรียนคือสั่งให้มันวิ่ง แล้วก็ลุกนั่งเท่ากับที่พวกมันเคยโดนนะ ก็เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็ จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย